รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำไฟโตวีดีท็อกนะคะ ก็คือเป็นดีท็อกสูตรพิเศษนะคะ ที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นปกติมากขึ้น คือหนังเนี่ยปกตินะคะ เป็นคนท้องผูกมากเลย เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะนั่งนานนะคะ 2-3 วันกว่าจะถ่ายที แต่พอทานตัวไฟโตวีเข้าไปอะค่ะ ตัวเนี้ยคือช่วยให้เช้ามาเนี่ยระบบขับถ่ายของเราเราขับถ่ายได้ดีมากเลย แล้วก็ขับถ่ายออกมาได้หมดนะคะ แต่ที่ขับถ่ายออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไขมันค่ะเป็นสารพิษที่ตกค้างในร่างกายของเรานะคะ มันก็จะมีกลิ่นแรงนะคะ แต่ว่าเราจะรู้สึกสบายตัว แล้วก็ตัวเนี้ยคือนอกจากจะล้างสารพิษในลำไส้ของเรานะคะ ก็คือช่วยให้น้ำหนักลดลงด้วย คือหนังทานในสัปดาห์แรกเนี่ยน้ำหนักลงไปเกือบ2 กิโล แล้วตอนนี้ค่ะ เราก็ทานทุกวัน ถ้าอยากจะทานแบบล้างสารพิษอย่างเดียวคือทานแค่วันละ1 ซองก่อนนอนนะคะ แต่ถ้าอยากลดน้ำหนักก็คือ2 ซองเช้าช่วงกลางวันเนี่ยก่อนอาหารมื้อหนักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ก่อนนอน1 ซองนะคะ อันนี้คนที่เป็นผู้ป่วยนะคะเบาหวานความดันหัวใจสามารถทานได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อกันได้ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ